ท่านทั้งหลายกรุณาอย่าไป เรียกว่าไปดาวเกรดซิโนแวค แม้เราจะรู้ว่าการป้องกันเนี่ยประสิทธิภาพมันน้อยก็จริงแต่มันลดเจ็บป่วยรุนแรงและตายเนี่ยไม่ได้ต่างกับแอสตราเซเนกาและไฟเซอร์นะซึ่งตรงนี้เป็นอันที่สำคัญถ้าท่านเทิร์นเดินแอสตราเซเนกา ท่านยังฉีดไม่ครบเข็มที่สองท่านกรุณามาฉีดให้ครบ แล้วข้อแนะนำก็คือให้เว้นไปหกเดือนครับจากข้อมูลของออกฟอร์ด และจะฉีดเข็มที่สามให้เป็นแอสตราเซเนกา ซึ่งประเทศไทยมีอยู่หรือท่านจะเปลี่ยนไปใช้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็ได้ถ้าท่านฉีดซิโนแวคสองเข็ม อย่างน้อยต้องฉีดได้สองเข็มก่อนนะเพราะจะกันตายการเจ็บป่วยรุนแรงได้ ประมาณ สามถึงสี่ เดือน ควรได้ booster dose และจะต้องเป็นแพลตฟอร์มอื่นก็คือ แอสตราเซเนกา นะครับหรือเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็ได้ถ้าเรามีเข้ามา เนื่องจากว่าตอนนี้เรามีข้อมูลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับว่า แม้คนไข้ติดเชื้อโควิดตามธรรมชาตินะครับ ข้อมูลเนี่ย พบว่า มันมีภูมิต้านทานเนี่ยตกเร็วครับหลังสามและหกเดือนหลังติดเชื้อครับ และบางคนท่านเชื่อไหมว่า ไม่มีภูมิไม่มีภูมิต้านทานขึ้นเลย บางคนเจ็บป่วยรุนแรง ใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ สี่สิบห้าสิบ วันเช่นผู้ว่าสมุทรสาคร ท่านรู้ไหม ผู้ว่าสมุทรสาครเนี่ย เรียกว่าจะเอาชีวิตไม่รอด ตอนก่อนจะกลับจากศิริราชเราเจาะหาภูมิต้านทานครับเป็นศูนย์ครับ ไม่มีภูมิต้านทานเลยได้ไงโอ้โหอาการรุนแรงมหาศาล มันเป็นอย่างนี้ครับเพราะมันมีอีกหลายๆอย่างที่เราไม่รู้เพราะมันเป็นไวรัสใหม่ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน นะฮะ มันก่อนกลับเนี่ยเราได้ฉีดวัคซีนให้ท่านไปนะ นะฮะ นี่คือติดเชื้อทางธรรมชาตินะ นะ และถ้าฉีดวัคซีนล่ะ ฉีดวัคซีนเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ มันมีภูมิต้านทานขึ้นแน่ มากบ้างน้อยบ้าง ตามแต่ชนิดของวัคซีน แต่ที่สำคัญคือมันปกป้องท่านได้ ท่านอย่าไปกังวลเรื่องว่ามากหรือน้อยครับ เพราะว่าคำว่าปกป้องทางการแพทย์เนี่ยเขามีตัวเลขตัวหนึ่งครับ ว่าถ้ามันเกินระดับเนี้ยมันปกป้องได้ไม่ให้ท่านเจ็บป่วยรุนแรงไม่ให้ตาย นะฮะ ไม่จำเป็นต้องสูงมากมาย นะครับ และ ตอนนี้เรามีข้อมูลมากขึ้นเนื่องจากโควิดเป็นเป็นเรื่องใหม่หมด ข้อมูลมันเกิดทุกวันตอนนี้เห็นไหมทุกอย่างเปลี่ยนไปบ่อยมากผมพูดวันนี้ไปอีกอาทิตย์สองที่อาจจะเปลี่ยนไปด้วยก็ได้นะครับมันท่านจะต้องเช็คข้อมูลเป็นวันๆไป หลังฉีดวัคซีนนะครับ เรารู้ว่าภูมิต้านทานขึ้นแน่เป็นส่วนใหญ่ แต่ สามเดือนหกเดือนมันลงครับ สามเดือนหกเดือนมันลง ตอนนี้ นักวิจัยที่ออกซฟอร์ดเนี่ยเขาเก็บข้อมูลครับพบว่า มันลงเนี่ย เขาเรียกเป็น half life หรือ เอ่อระยะเวลาที่มันมีชีวิตอยู่คือตัวภูมิต้านทานเนี่ยที่มันมีอยู่เนี่ยมันลดลงครึ่งระดับครึ่งหนึ่งเนี่ย มันใช้เวลาโดยเฉลี่ยประมาณ สามถึงสี่ เดือนครับ มัน สามถึงสี่ เดือนเนี่ยถ้ามันลดลงครึ่งหนึ่งเนี่ยภูมิต้านทานลดลงครึ่งเนี่ย มันอาจจะป้องกันไม่ได้ เพราะว่าถ้าคนนั้นภูมิต้านทานไม่ได้สูงมาก เพราะนั้นนี่จึงมีเหตุผลด้านหนึ่ง ว่า ทำไม เราจึงต้องการ booster dose ครับ ผมเองไม่อยากว่าเรียกเข็มที่สาม เพราะตอนนี้ ยังไม่มี guideline นะครับยังไม่มีแนวทางที่เป็นทางการจากองค์การอนามัยโลกหรือจากประเทศใดๆเลยนะ ว่าจะต้องฉีดเข็มที่สาม เป็น optional ทั้งนั้น มีตอนนี้มีอยู่สองประเทศครับ ที่มีการฉีดเข็มที่สาม ยู เอ อี กับบาเลนครับ ยู เอ อี กับบาเลนสองเข็มแรกครับเป็นซิโนแวคหมด แต่ฉีดเข็มที่สามเขาฉีดอะไรท่านทราบไหม ฉีดซิโนฟาร์ม นะฮะเพราะว่าเขาหาอื่นไม่ได้ แต่อย่างน้อยมันก็กระตุ้นแต่มันอาจจะกระตุ้นไม่ได้มาก นะฮะเพราะจากข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ย พบว่า ถ้าจะกระตุ้นมากเนี่ย มันต้องเป็น ชนิดของวัคซีนที่ต่างชนิดกันหรือว่าคนละแพลตฟอร์ม แต่ซิโนแวคซิโนฟาร์มเนี่ยมันเป็น เป็นเป็นเชื้อตายใช่ไหมครับ มันต้องกระตุ้นในแพลตฟอร์มอื่นเช่นแอสตราเซเนกาซึ่งเป็น viral vector หรือไฟเซอร์โมเดอร์นาซึ่งเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับ มันตอนนี้ นะ ผมย้ำนะครับ ยังไม่มีข้อมูลตรงนี้ มีข้อมูลน้อยมาก นะฮะ และไม่มีประเทศไหนเป็นทางการเลยที่มีการฉีดเข็มที่สาม นะครับ หลักการสำคัญคือขอให้ฉีดเข็มที่หนึ่งเข็มที่สองให้ท่านให้ได้ครบก่อนนี่คือสิ่งที่ทุกประเทศเน้นครับ เข็มที่หนึ่ง การป้องกันอาจจะยังน้อย แต่เข็มที่สองเนี่ยนะครับ นะฮะ จะช่วยในการป้องกันได้แน่นอนโดยเฉพาะเชื้อสายกลายพันธุ์ถ้าครบสองเข็มนะ ถ้าเป็น viral vector หรือว่าเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าชนิดเชื้อตายเนี่ยซิโนแวคเนี่ย นะฮะ หลังเข็มที่สองเนี่ย ก็ป้องกันได้น้อยแต่ไปป้องกันตายได้ ซึ่งอันนี้มันก็คุ้มแล้วนะอย่างที่บอกเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้คือ ขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละประเทศ ตอนนี้ประเทศเรา นะฮะ มีแอสตราเซเนกากับมีซิโนแวคซิโนฟาร์ม นะครับโมเดอร์นากำลังจะเข้ามา ดังนั้นกรุณาฉีด ให้ครบสองเข็มให้ได้ก่อน นะครับ นะ สมมติว่าท่านท่านได้เข็มที่หนึ่ง ท่านจะต้อง ไปฉีดเข็มที่สองให้ได้ตามกำหนด นะครับอย่าไปให้ผมไปนึกถึงเข็มสาม นะผมบอกได้เลยว่า ถ้าท่านฉีดแอสตราเซเนกาตอนนี้มันห่างต้องสามเดือนเนี้ยนะครับ ท่านอย่าเพิ่งไปไปจองเลยผมนี่ผมพูดจาก จากทางวิชาการนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ท่านจะได้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ รุ่นเก่าครับ แต่เนื่องจากแอสตราเซเนกามันเป็นไปอีกสามเดือน นะฉีดเข็มสอง แล้วถ้าจะฉีดเข็มสามเนี่ย มันจะให้เว้นไปอีกหกเดือนครับ ท่านจะได้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ Generation ใหม่ซึ่ง ฤทธิ์ข้างเคียงอะไรต่างๆอาจจะน้อยลง และมีความปลอดภัยมากกว่า นะฮะ ทีนี้ไปดูอย่างนี้นะครับ ว่า ถ้าบอกว่าโอเคตอนนี้ ภูมิต้านทานมันตกเร็ว ถามว่า ในทางการแพทย์เราเนี่ย เท่าที่เรามีข้อมูลนะครับ ก็คือต้องฉีด booster นะครับ นะฮะ ตอนนี้โอเคผมเอาตัวอย่างบ้านเราแล้วกัน บ้านเราตอนนี้เรามีสองวัคซีนหลักสองตัวใช่ไหมซิโนแวค ซิโนแวคเนี่ย ฉีดสองเข็ม half-life ประมาณ สามถึงสี่ เดือน นะครับ ต้องการ booster แน่นอน นะฮะ แต่ท่านไปฉีดให้ครบไว้ก่อน อย่างน้อยการตายการเจ็บป่วยรุนแรงได้ และช่วงนี้ เมื่อวานตอนที่ประชุมเราเนี่ยเราก็ได้คุยกันจากข้อมูลที่มีอยู่เนี่ย ตอนนี้ ซิโนแวคในบ้านเราเนี่ยกลุ่มที่ใช้มากที่สุดก็คือ กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ นะครับ ซึ่งตอนนี้มันกำลัง ห่างจากเข็มสองเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ เดือนพอดีแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ มีมติชัดเจนนะครับบอกว่า กลุ่มนี้จะต้องได้ก่อนเลย นะฮะ เข็ม booster dose ครับ นะฮะซึ่งจะต้องเป็นแอสตราเซเนกา หรือจะเป็น อาร์ เอ็น เอ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็ได้ถ้าเราได้มานะครับเพราะตอนนี้เรากำลังได้บริจาค จากไฟเซอร์จากอเมริกา หนึ่งจุดห้า ล้านอย่างที่ท่านว่าแต่จริงๆยัง ก็กำลังจะมาแต่ยังไม่รู้มาเมื่อไหร่นะ แต่แอสตราเซเนกาแต่เรามีอยู่เราจะฉีดให้ไปก่อน เพราะมันมีข้อมูลของออกฟอร์ดครับทำนะฮะ ว่าเขาทำเข็มสาม คือฉีดแอสตราเซเนกาครบสองเข็มแล้วเขาเว้นไปหกเดือนฉีดเข็มสามพบว่า จะกระตุ้นภูมิต้านทานเพิ่มขึ้นถึงหกเท่าและปลอดภัย ไม่มี side effect อะไรมากมาย มีข้อมูลอยู่ study เดียวเองครับ แล้วก็ตัวเลขก็ยังน้อยด้วย นะฮะ อันอื่นยังไม่มี นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ ถ้าท่านเริ่มเดินแอสตราเซเนกา ท่านยังฉีดไม่ครบเข็มที่สองท่านกรุณามาฉีดให้ครบ แล้วข้อแนะนำก็คือให้เว้นไปหกเดือนครับจากข้อมูลของออกฟอร์ด และจะฉีดเข็มที่สามให้เป็นแอสตราเซเนกา ซึ่งประเทศไทยมีอยู่หรือท่านจะเปลี่ยนไปใช้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็ได้ โอเค นะครับ ถ้าท่านฉีดซิโนแวคสองเข็ม อย่างน้อยต้องฉีดให้ได้สองเข็มก่อนนะเพราะจะการตายการเจ็บป่วยรุนแรงได้ ประมาณ สามถึงสี่ เดือน ควรได้ booster dose นะ ควรได้ booster dose และจะต้องเป็นแพลตฟอร์มอื่นก็คือ แอสตราเซเนกา นะครับหรือเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็ได้ถ้าเรามีเข้ามานะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่า booster dose เนี่ยนะครับไม่ใช่สำหรับคนทั่วไป in general นะ ยังไม่มีประเทศไหนในโลกนี้นะครับที่กำหนดแนวทางหรือ guideline หรือแม้แต่องค์การอนามัยโลก ออกมาให้มีฉีด boost เข็มที่สามนะครับ ไม่มีนะ ตอนนี้เราให้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลกับคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์กำลังทำ study เรื่องเข็มสามครับ ว่าตัวไหนจะเหมาะ ตัวไหนจะดีที่สุด อีกประมาณหนึ่งเดือนครับจะรู้ผลครับ จะเป็น study แรกๆในโลกนี้เลยนะครับ และประเทศไทยจะเป็นประเทศแรกๆในโลกที่กำหนดเป็น guideline เลยก็ได้ ว่าการให้ booster dose จะใช้อะไรบ้างอย่างไร นะฮะ และ ผมเรียนนะครับไม่ได้ใช้สำหรับคนทั่วไปนะครับ ข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยก็คือใช้ นะครับในคนที่เป็น high exposure risk หรือคนที่มีความเสี่ยงสูงที่จะไปสัมผัส กับผู้ติดเชื้อ หรือไปรับเชื้อ ก็คือบุคลากรทางการแพทย์ครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ indication อันที่หนึ่งเลยคือข้อกำหนดที่หนึ่งเลยนะครับว่าการให้ booster dose กลุ่มแรกก็คือ คนที่มีความเสี่ยงสูงที่จะไปสัมผัสครับโดยเฉพาะกับตัวเดลต้า ก็คือบุคลากรทางการแพทย์ครับซึ่งมีทั้งหมด เจ็ดแสน กว่าคนในประเทศเนี่ย ตรงนี้จะเป็น priority ที่หนึ่งครับที่เราสรุปกันเมื่อวาน นะครับ priority ที่สองก็คือ คนที่มีความเสี่ยงครับ นะคนที่มีความเสี่ยง ก็คือกลุ่มโรคต่างๆเบาหวานความดันโรคอ้วนโรคมะเร็งหรือคนที่ได้รับภูมิต้านทานมียากดภูมิคุ้มกันหรือได้คีโมเทอราปีทั้งหลาย นี่คือกลุ่มที่สองที่ควรจะได้ครับ นะฮะ ท่านอาจจะถามผมว่าเอ๊ะถ้ามีไฟเซอร์มา ทำไมไม่ให้เด็ก เพราะไฟเซอร์เป็นวัคซีนตัวเดียวที่นี้ที่ถูกรับรองให้ฉีด สิบสองถึงสิบเจ็ด ได้ ก็เรียนท่านอย่างนี้นะครับ ว่าอันนั้นคือถูกต้อง แต่ตอนนี้ ถ้าเราดูภาพรวมทั้งประเทศแล้วเด็กไม่ใช่เป็น priority ตรงนี้ครับ เพราะอะไรเพราะว่าเด็กเนี่ย ติดเชื้อส่วนใหญ่ไม่มีอาการ ติดเชื้อแล้วไม่รุนแรงครับ นะฮะ เห็นว่าเด็กที่ต้องอยู่โรงพยาบาลเนี่ยน้อยมาก นะครับแต่ผู้ใหญ่ หรือคนที่มีความเสี่ยงเนี่ย เราขอไปฉีดกลุ่มนี้ก่อนครับ ไม่งั้นจะตายวันละห้าสิบหกสิบคนไปเงี้ยซึ่งเรารับไม่ได้ นะฮะกำลังสาธารณสุขก็รับไม่ไหว นะครับมันเด็กเนี่ยรอให้มันมีมามากก่อนไฟเซอร์ถ้ายี่สิบล้านโดสที่มันกำลังจะมาอีกประมาณตุลาพฤศจิไปเนี่ยนะครับที่เราเซ็นตอนนี้เราเซ็นสัญญาจองไปแล้วนะ นะฮะเซ็นจองไปแล้ว นะครับยี่สิบล้านโดสเนี่ยกำลังจะมาเนี่ยประมาณไตรมาสที่สี่เนี่ยนะครับ รวมทั้งจอห์นสันจอห์นสันอีกห้าล้านด้วยนะที่จะมานะและของเอกชนที่เขาสั่งโมเดอร์นามาด้วย เราก็มีเวลาครับมีเวลาที่จะ ช่วยกันระดมฉีดไปให้เต็มที่นะครับนะฮะก็เรียนตรงนี้ก่อนนะฮะว่า ว่าตอนนี้ เรื่องของ booster dose เนี่ยสรุปมีความสำคัญแน่นอนนะครับนะครับและ ท่านทั้งหลายกรุณาอย่าไป เรียกว่าไป downgrade ซิโนแวค แม้เราจะรู้ว่าการป้องกันเนี่ยประสิทธิภาพมันน้อยก็จริงแต่มันลดเจ็บป่วยรุนแรงและตายเนี่ยไม่ได้ต่างกับแอสตราเซเนกาและไฟเซอร์นะซึ่งตรงนี้เป็นอันที่สำคัญ ท่านฉีดไปก่อนตู้ไปก่อน และต่อไปมี booster dose มาหรือเข็มสามมาซึ่งมันมีเวลาอีกต้องสามเดือนหกเดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับแล้วท่าน รอคำแนะนำจากกระทรวงสาธารณสุขครับ นะเราจะประชุมกันนี้บ่อยๆอยู่ตลอดนะครับที่จะ กำหนดตรงนี้ออกมานะครับให้ประชาชนได้ทราบนะครับ อีกอันหนึ่งท่านอาจจะถามผมว่าเอ๊ะ เห็นมีข้อมูลออกมานี่ว่า ฉีดเข็มหนึ่งซิโนแวคแล้วเออมันไม่ได้ไปเข็มสองก็ผลไม่ดีเท่าไหร่ขอเข็มสองเป็นแอสตราเซเนกาได้ไหมในบ้านเราเนี่ยหรือโมเดอร์นาจะมาได้ไหม ก็เรียนอย่างนี้นะครับว่า องค์การอนามัยโลกนะครับให้คำแนะนำว่า ยังไม่ให้เปลี่ยนนะฮะ ขอให้ฉีดเข็มหนึ่งเข็มสองด้วยวัคซีนชนิดเดียวกันก่อน นะครับนี่เป็นข้อแนะนำขององค์การอนามัยโลกครับ เพราะว่าได้ประโยชน์ที่ผมพูดไปแล้ว และ เขาไม่ต้องการให้มันมากวนกันวัคซีนตอนนี้โดยเฉพาะผลเสียที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะแยกไม่ออกว่าเป็นวัคซีนตัวไหนต่างๆรอให้มีข้อมูลให้มากกว่านี้ก่อนตอนนี้เขากำลังทำศึกษาอยู่นะครับที่ออกฟอร์ดเนี่ยกำลัง จับเนี่ย mix and match เนี่ยนะครับเริ่มด้วยตัวนี้ตัวที่สองเปลี่ยนไปตอนนี้มีอยู่ห้าหกตัวเนี่ยกำลังทำหมดเลยเป็นเป็นประมาณเกือบประมาณเกือบสิบคู่นะครับ ข้อมูลเบื้องต้นนะฮะ ของของออกฟอร์ดที่ออกมาเนี่ยนะครับ ว่าถ้าแอสตราเซเนกาสองเข็มเขามีแอสตราเซเนกากับไฟเซอร์ใช่ไหมที่อังกฤษเนี่ย สองเข็มเนี่ยนะครับ ภูมิต้านทานมันขึ้นไปประมาณ หนึ่งพันสามร้อย unit หนึ่งพันสามร้อย unit นะฮะ นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น เอ่อ เป็นไฟเซอร์เข็มหนึ่งแอสตราเข็มสอง ภูมิต้านทานมันจะเพิ่มขึ้น มากกว่าแอสตราแอสตราเนี่ยห้าเท่าครับ ถ้า แอสตราเป็นเข็มหนึ่งไฟเซอร์เป็นเข็มสองภูมิต้านทานจะเพิ่มขึ้นมากกว่าแอสตราแอสตราเก้าเท่า ถ้าเป็นไฟเซอร์ไฟเซอร์หนึ่งกับสองภูมิต้านทานเพิ่มประมาณสิบเท่า หมายความว่างี้ว่าว่า ถ้าท่านเริ่มด้วยแอสตรา แล้วเข็มสองด้วยไฟเซอร์เนี่ย มันจะได้ภูมิต้านทานเนี่ยเกือบเกือบเท่ากับไฟเซอร์ไฟเซอร์เลย แต่นี่เป็นแค่การทดลองนะ ยังไม่เป็นข้อกำหนดอะไรทั้งสิ้น นะฮะ งั้นท่านต้องรอตรงนี้ก่อนแล้วเราก็กำลังทำอยู่ครับตอนนี้ ทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็ร่วมโรงเรียนแพทย์นะฮะที่จะทำการศึกษาตอนนี้ก็ตอนนี้ก็แจกโรงเรียนแพทย์ไปช่วยกันทำเราจะมีข้อมูลของเราเองครับนะฮะมันตรงนี้ท่านไม่ต้องกังวลนะฮะว่า ฉีดแบบเดิมไปก่อนตามองค์การอนามัยโลกกำหนดหนึ่งกับสองเป็นตัวเดียวกัน อีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะย้ำกับท่านนะครับว่า วัคซีนไอ้ตัวโควิด สิบเก้า มันกลายพันธุ์ตลอดเวลา วัคซีนตอนนี้เขากำลังคิด generation ใหม่อยู่ ท่านอย่าเพิ่งรีบร้อนครับ และตอนนี้ เมื่อวานกรรมการก็ตกลงกันชัดเจนนะครับตั้งคณะทำงาน เอาผู้เชี่ยวชาญทั้งประเทศมาเลย มาดูกันว่า นะฮะ ไอ้ generation ใหม่ตัวนี้มีตัวไหนบ้างที่จะมีแนวทางที่ดี ที่จะได้ผลดี และเราจะได้รีบไปจองก่อน เพราะอย่างนั้นมันออกมาเนี่ยอย่างที่ผมบอกน่าจะเป็นต้นปีหน้าไปแล้ว นะฮะ ซึ่งอันนี้เราเตรียมการอยู่แล้วนะครับผมก็บอกไว้ล่วงหน้าก่อน ว่าเราเตรียมการอยู่เดี๋ยวจะหาว่ากระทรวงสาธารณสุขไม่ทำอะไรเลย เราทำแต่ที่ผ่านมาจะไม่ได้พูดตอนนี้ผมก็จะมาพูดนะฮะให้ท่านฟังว่า เรื่องสลับเข็มหนึ่งกับสองท่านอย่าเพิ่ง ท่านรอดูข้อมูลก่อนดูคำแนะนำจากกระทรวงสาธารณสุขก่อนซึ่งกำลัง ให้ผู้เชี่ยวชาญศึกษาอยู่ แล้วรอข้อมูลจากต่างประเทศด้วย นะครับและเรื่องของวัคซีน generation ใหม่ซึ่งจะ ครอบคลุมสายพันธุ์ใหม่ๆด้วยเหมือนเหมือนเหมือนวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทั้งหลายเนี่ยมันก็เปลี่ยนทุกสายพันธุ์ทุกปีไหมปีนี้สามสายพันธุ์ปีนี้สี่สายพันธุ์นะครับท่านใจเย็นรอนะฮะรอคำแนะนำจากกระทรวงสาธารณสุขก่อน นะครับ